สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วเนาะ ในช่องของศักแล Channel นะครับผม วันนี้อยู่บ้านเนาะ พักตอน บรรยากาศพักตอนครับ บรรยากาศช่วงเจ๊า ช่วงบ่ายอยู่บ้านเนาะ วันหยุดครับวันนี้ เป๋นเวรบ่ได้ จะเยียะกับข้าวเจ๊าหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ประมาณสักห้าโมง ห้าโมงป๋ายหน่อย ศักแลมีเมนูครับวันนี้ เป๋นเมนูหยัง ไปครับ ไปดูกั๋น นี่ครับเมนูศักแลเนาะ อันนี้จะเป๋นจิ๊นงัวนะครับ นี่ วันนี้ศักแลจะแก๋งใส่อะหยัง มาดูกั๋นครับ นี่ อันนี้ครับทีเด็ดเนาะ อันนี้จะเป๋นหยวกครับผม ใผเคยกิ๋นพ่องคอมเมนต์มานะครับเนาะ แก๋งหยวกใส่จิ๊นงัวครับผม วันนี้เนาะ ไปครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำครับผม นะครับ เราจะมากกจิ๊นของเราก่อนเนาะ ล้างแล้วล่ะ นี่จะเป๋นจิ๊นติดดูกนะครับเนาะ เป๋นซี่โครงครับผม เราจะกกจิ๊นของเราก่อนเนาะ นี่ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ กกเรียบร้อยครับผมเนาะ นี่ จิ๊นแดงบะลึ่ง นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีแก๋งครับผมเนาะ ไปครับ หม้อใส่ครับ เอ้ยกุย เดี๋ยวหม้อออกก่อน ใส่น้ำมันขวดที่ออกนะ เอาใหม่ครับ นะ ที่น้ำมันบ่ได้เปิดฝาเด้อใส่น้ำมันลงไปครับผม น้ำมันฮ้อนใส่พริกแกงครับ โคนกันเนาะ พริกแกงหอมๆก่อนนะครับเนาะ นะครับ พริกแกงหอมแล้วบ่ใส่จิ้นงัวลงไปครับผม เนาะนี่ที่หักโกกไปตะกี้เนาะ โคนลงไปครับ โอ้ยจามได้พิว นี่เราจะลวนจิ้นงัวเอาจนน้ำมันยัดก่อนเนาะนะยังมาใส่น้ำนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับเราจะคั่วมันหอมๆด้วยกันเนาะ เนี่ยครับแกงหยวกก่อน เราจะโคเล่โคเล่ไปด้วยกันเลยครับผม ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวหน่อยครับใส่หน่อยเดียวนะ ใส่แห้ลงไปหน่อยเนาะ เพื่อความนัวครับผมนี่ ประมาณนี้ครับ นี่คือสูตรของผมเด้อ คนอื่นจะใส่บ่ใส่ผมบ่รู้นะครับเนาะ แต่สูตรผมนี่นัวแน่นอน นะแล้วก็โกนครับผม เอาคั่วจีนจนได้ที่แล้วนะครับเนาะนี่มันจะแห้งแบบนี้ครับนะ นะ เนาะ แล้วก็จะเอาน้ำใส่แล้วครับเนาะ ก่อนอื่นเอาน้ำล้างโคกใส่ก่อนครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำ เป็นขวดเนาะ พอต้องเอาขวด เนี่ย เดี๋ยวเรามาโกนพอกันเนาะว่าน้ำมันได้หรือยัง ประมาณนี้ครับ เพื่อใส่หยวกจับพอดีเนาะ แล้วก็ใส่ขนอลงไปก่อนครับผม เพื่อรสชาติเนาะ เพื่อรสชาติที่นัวอร่อย ใส่ลงไปครับ จริงๆจิ้นงัวนี่มันก็หวานจิ้วเลยนะไม่ต้องใส่ก็ได้ละ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้กันเด้อเนี่ยนะ จิ้น จะนักเลยหยวกกันนะขอลายมัน ปิดฝาไว้ก่อนครับรอหม้อเดือดเดี๋ยวเราค่อยเอาหยวกใส่เนาะไปครับ มามาเปิดพอหม้อแกงเขาก่อนเนาะนี่เดือดโบ๊ะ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 ละ ขั้นตอนนี้นี่เราจะเอาหยวกใส่แล้วเนาะ ล้างก่อนครับ มาหยวกของเราก็ขาวจุโฟะเนาะ ล้างเรียบร้อยใส่หม้อครับผม นะ แกงจิ้นงัวใส่หยวกเนาะ คนอื่นจะแกงจิ้นไก่ใส่หยวกครับผมศักแลนะแกงจิ้นงัวเนอะ กินไปเลอะในตู้เย็นน่ะกินพ่อบตานครับผม จิ้นหมูก็มีจิ้นควายก็มีจิ้นงัวก็มี โอ้ มันเมินกินเตื้องเนาะกินตึงวันมันก็ใกล้ครับ จริงๆถ้าใส่ข้าวคั่วหน่อยนะอย่างคือเนาะ มันมีข้าวคั่วครับบตานได้คั่วเนาะ นะ เดี๋ยวรอมันเดือดครับปิดฝาไว้เหมือนกันเนาะ นี่ปิดฝาไว้ก่อน มาครับมาเปิดพอหม้อเหมือนกันเนาะโอ้โห หม้อของเราเนาะหม้อแกงของเรานะอย่างคือครับผมนี่ แกงจิ้นงัวใส่หยวกกล้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสครับผม ใส่รสดีไปหน่อยเนาะ เกี๊ยวใส่ขนอไปก่อนแล้วนะ คือมันหวานเจี๊ยบๆครับผม ผงชูรสครับ นะ สักสองปากเนาะปากผมไม่ใช่ใหญ่เด้อ ปากมาเดียว มาเดี๋ยวเราจะมาจิ้มครับผม โคนก่อนเนาะ หยวกห่อกระเปื่อยละ อย่างเหมาะ จิ้มพอครับ สุดยอด จางเกลือหน่อย เดี๋ยวจะเอาเกลือใส่หน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะหน่อย นี่ พอแล้วครับตัวอีเนาะ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ต้นหอมผักป้อมครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ หอมขึ้นเห็นเด้อคำนี้นะ โอ้ย อยากให้ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมมาพอเนาะมากินด้วยกันครับ เหมาะ แกงจิ้นงัวน้อยเนาะใส่หยวกครับผม นี่ คลิปนี้ขอจบเพียงที่ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube ของศักแลเนาะ เดี๋ยวศักแลมีเมนูให้ตึงวันครับผม ขอบคุณครับ